สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs กันนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงาน Dragon Ball Super นะฮะกับซุงโกคูในลายชื่อว่า ZENKAISOLID นะฮะนี่ อันนี้คือจะเป็นน่าจะเป็นลายแรกตัวแรกที่ออกมานะฮะ อันนี้เป็นหน้ากล่องนะอันนี้เป็นด้านข้าง นี่อันนี้เป็นด้านหลัง อันนี้อีกด้านหนึ่ง ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่านะครับ ในกล่องตัวนี้นะฮะข้างในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ห่อมาเป็นกระดาษอย่างนี้เลย ในถุงนะครับจะแยกออกมาเป็นมีฐานนะครับมีครึ่งล่างครึ่งบนแล้วก็หัว4ช่องแบบนี้ นี่ มาเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า ฐานนะฮะจะเป็นตัวใส วงรีแบบนี้นะครับนี่ ส่วนครึ่งล่างนี่ จะเป็นแน่นๆนะฮะตัวนี้ตัวชุดเนี่ยจะมี detail เป็นลาย ค่อนข้างดีนะฮะตัวชุดเนี่ยมันจะมีแบบเป็นขีดๆๆๆแบบ เป็น texture ของชุดเป็น layer หลายๆอย่างรวมกันนะฮะนี่แต่ว่าสีเนี่ยจะไม่ได้ไฮไลท์นะครับเป็นสีโทนเดียวรองเท้าก็จะมีเป็น texture เหมือนกันนี่ ก็คือจะมีเป็นริ้วๆๆๆลอยๆอยู่เกือบทั้งตัวนะฮะนี่ นะฮะ ส่วนครึ่งบน ตัวชุดก็จะไม่ได้ไฮไลท์สีเหมือนกันแต่ว่าตัวชุดเนี่ย ก็คือจะมีเป็น texture ขีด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 ริ้วๆๆหลายๆส่วนนะฮะทั้งตัวแขนเสื้อนะฮะตามกล้ามเนื้อเนี่ยจะลงเป็นร่องลายกล้ามเนื้อค่อนข้างชัดเจนเลยนะ อันนี้ผมว่ารายละเอียดตัวปั้นออกมาได้ ชัดเจนนะฮะชุดเนี่ย ตัวผิวหนังเนี่ยทำออกมาได้แบบว่าค่อนข้างเนียนเลยนะ เนี่ยฮะเนี่ยเราดูกล้ามเนื้ออย่างเงี้ย นะฮะ มาทีนี้ส่วนหน้า ส่วนผมกับหน้าอันนี้ผมจะออกเป็นเหลืองนิดหน่อยนะฮะไม่ได้เหลืองอ่อน เป็นเหลืองเข้มๆตัวผมก็จะมีขีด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 ส่วนหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่หน้าผมว่าปั้นยังไม่ค่อยโอเคนะถ้า เดี๋ยวลองประกอบดูแล้วกันอีกเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นะฮะนี่มาลองประกอบดูเลย นี่ฮะ มันจะเป็นท่ายืนท่าต่อสู้โดยปกติของเขาอยู่แล้ว ซึ่งท่านี้เหมือนมันเคยออกมาเป็นตัวเล็กมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะจะเป็น ตัวไซส์เล็กหรือเปล่าแต่ว่าพอเป็นตัวไซส์ใหญ่อันนี้ ก็โอเคนะ แต่อย่างที่บอกหน้าเขาผมว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ตัวหน้าปั้นยังไม่ได้แบบชัดเจนมากเท่าไหร่นะฮะนี้มาจะลองใส่ฐานดูเลยแล้วกัน มันจะมีเป็นรูเล็กกับรูใหญ่นะฮะก็ลองเทียบรูกันให้ดีก่อน เดี๋ยวลองหมุนให้ดูนะฮะอันนี้นี่ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ถือว่าตัวค่อนข้างใหญ่อยู่นะรายละเอียดชุดเนี่ยผมว่าโอเคแต่หน้าผมว่า มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่รายละเอียดถือว่าดีฮะตัวนี้ นี่ ทีนี้ความสูงนะครับมันจะอยู่ที่ ประมาณ 20 เซน นี่ถึงปลายผมกับมือเท่ากันนะ ผมกับมือตรงนี้จะอยู่ประมาณเกือบ20 เซนอ่ะ19นิดๆ19ปลายๆนะฮะประมาณ20 เซนอ่ะตีว่า20 เซนนี่ ถึงตรงหัวนี้นะฮะก็ถือว่าไซส์ใหญ่อยู่นะเพราะว่าตัวเนี่ยมันเป็นขนาดแบบย่ออยู่ ถ้ายืนตรงก็อาจจะไปถึง25ได้เลยนะไซส์ค่อนข้างโอเค แต่ถ้าไปเทียบกับ Maximatic ผมว่าตัวนี้เล็กกว่า นะถ้าเทียบกับ Maximatic ผมว่ามันเล็กกว่า แต่ก็ถือว่าเป็นอีกรายที่ออกมาแก้ขัดได้อีกรายหนึ่งนะฮะค่อนข้างเยอะเหมือนกันออกมาค่อนข้างหลายตัวแล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดแต่ว่าจะเป็นท่าซ้ำๆมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนกันนะฮะโอเคอันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูอีกตัวหนึ่งนะฮะกับ ZENKAISOLID กับ Dragon Ball Super Son Goku นั่นเองถ้าใครชอบตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ OHHO TOYs ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ